เข้มข้นแล้วเปิดเรื่องย่อพรหมลิขิตตอนที่ 19 เรียกได้ว่าหลังจากที่โดนบ่นว่ายืดเยื้อมานานก็กำลังเข้าสู่ช่วงเข้มข้นแล้วล่ะค่ะสำหรับละครพีเรียดแห่งปีอย่างพรหมลิขิตทางช่อง 3 นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มโป๊ปธนวัฒน์และนางเอกสาวเบลล่ารานี เพราะปมในอดีตกำลังจะถูกคลี่คลาย แถมยังมีบางคนที่ต้องแตกหักแบบไม่ขอนับญาติกันอีกแล้ว เอาเป็นว่าเรื่องย่อตอนที่ 19 จะว่ายังไงบ้างนั้น ไปอ่านกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนที่ 19 พริษหรือโป๊ปและพุตานหรือเบลล่ากำลังเตรียมตัวเดินทางไปพิษณุโลกยายกุยหรือรัดเกล้าอมรดิตจึงอวยพรให้พุตานเดินทางอย่างปลอดภัย เป็นจังหวะที่แม่กลิ่นหรือน้ำตาลพิจักขณามาเห็นพุตานกอดยายกุยของเธอ เธอรู้สึกอิจฉาเลยหาเรื่องและขอตัดขาดความเป็นหลานกับยายกุย และระหว่างทางเดิน ผินหรือจันยาธนาสว่างกุลหรือนุ่นรมิดาก็สงสัยว่าพุตานน่าจะเป็นการะเกดกลับชาติมาเกิด จนทุกคนเดินทางมาถึงเมืองพิษณุโลก พุตานตกใจที่รามนรงค์หรือปั้นจันปรมะหน้าเหมือนพระเรืองในชาติของตน ไม่แค่นั้นระหว่างที่ไปเที่ยวตลาด เธอได้เจอกับยายกลอย หรือนฤมลพงสุภาพ ซึ่งยายกลอยตกใจยิ่งกว่าที่เห็นหน้าพุตาน เพราะเธอเหมือนกับกาลเกตหลานสาวที่ตัวเองเคยทำร้าย ทางด้านพุตานก็ยิ่งเริ่มสงสัยที่ตัวเองเห็นภาพการะเกดเข้ามาในหัวบ่อยๆ เอาเป็นว่าบทสรุปของแม่กลิ่นและยายกุย รวมถึงปมในอดีตของกาลเกตและยายกลอย จะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามกัน เชื่อว่าคืนนี้เดือดแน่นอนค่ะ แฟนๆที่ถามหาความเข้มข้นก็เตรียมรับชมกันได้เลย